ท่านผู้ชมฮะขณะนี้ผมอยู่ในเรียกว่าพื้นที่ดินที่เขาสร้างมาเป็นลักษณะของชุมชนของเกาหลี นั่นคือวอนแดนซองนะครับอยู่ในเขต จังหวัดกาญจนบุรี บริเวณพื้นที่แห่งนี้ต้องบอกเลยว่าถ้าเผื่อท่านคิดว่าจะไปเที่ยวเกาหลีลองมาที่วอนแดนซองแห่งนี้ก็คือจังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยนะครับ ท่านจะเห็นว่าความสวยงามของพันไม้พันไม้เมืองหนาวซึ่งเขาย่อจากจังหวัดเกาขออภัยของประเทศเกาหลีมาเลยนะครับท่านเห็นว่าบริเวณนี้เนี่ยเนื้อที่ยี่สิบไร่เนี่ยมากไปด้วยพันไม้ต่างๆของ เกาหลี ส่วนด้านนี้นั่นคือดอกไม้ที่สวยงามมากทีเดียวนะครับแต่เพื่อท่านเห็นเนี่ยท่านจะเห็นว่าเอ้ย เหมือนเราได้ไปเที่ยวประเทศเกาหลีจริงๆนะครับงั้นมาเที่ยวจังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยพลาดไม่ได้เลยนะครับท่านจะเห็นว่าชุมชนหรือว่าดินแดนที่เขาเลียนแบบของเกาหลีเนี่ย มาได้เลยครับถ้าท่านไม่มาถือว่าท่านมาไม่ถึงเมืองกาญจนบุรีงั้นมาเที่ยวได้ดินแดนที่เขาย่อให้ท่านเห็นว่า
ที่นี่เราก็อยากให้ลูกค้ามาแล้วได้ใช้ชีวิต ที่นี่สองชั่วโมง ขั้นต่ำเลยสอง
อันนี้คือประเทศเกาหลีเย้ เย้ เย้